กลับเข้าสู่ช่วงนี้นะครับแหมช่วงแรกนั้นภาคแรกจบไปแล้วนะมาภาคต่อ
อุ้ยแต่มันยังไม่จบนะ
ยังไม่จบแบบบริบูรณ์
มันเป็นซีรีส์
อ๋อเป็นซีรีส์
<laughs> มันเป็นซีรีส์
<laughs> อ่าอ่ะมีมีอันนี้มาต่อแล้วกันนะครับบอกว่า
อ่าอ่าภาคสองภาคสอง
เออมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของคำประกาศหวาดผวายังไงฮะ
โอ้โหตอนนี้มีคนหวาดผวาเยอะ
<laughs> ครับ
คำประกาศที่ว่านี้คือคำประกาศที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
นะครับ คือตอนนั้นเนี่ยนายกไม่พูดอะไรเลยว่าจะไปไหน
อืม
พรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งนายกจะมาอยู่ด้วยก็ไม่พูดอะไร
อืมครับ
เป็นเรื่องมารยาท
มารยาททางสังคมค่รับ
อา คือนายกเนี่ยเขาเป็นนายกจากคำเชิญของพลังประชารัฐ ดังนั้นถ้าพลังประชารัฐยังไม่พูดอะไรในการที่จะไม่ให้เขาอยู่ด้วย เขาก็มีมารยาทไม่พูด
อืมไม่พูด
นะครับแต่ตอนที่พูดที่ยี่สิบสามนั้นเพราะอะไรล่ะ มีการเปิดตัวคุณมิ่งขวัญ
ครับ
คุณมิ่งขวัญนั้นก็บอกว่าที่มาอยู่กับพลังประชารัฐเพราะลุงตู่ไปแล้วอ่าใช่ไหม
อ๋อลุงตู่ไม่ได้พูดเองนะเออ
ลุงตู่ไม่ได้พูด เสร็จแล้วก็
ครับ
มีคนไปถามลุงป้อมว่าทำไมเอามิ่งขวัญเข้ามาเขาบอกเขาไม่เคยคิดจะทำงานพลังประชารัฐ
อืม
ลุงป้อมก็พูดเอง ก็ตู่เข้าไปแล้ว
อืม
อ่ะคุณมิ่งขวัญพูด
พูดลุงป้อมพูด
ลุงต้องพูดแล้วก็เสร็จแล้วคน
ครับ
ของพลังประชารัฐเอง จะเสนอชื่อลุงป้อม หัวหน้าพรรค
ครับ
เป็นนายกรัฐมนตรี
อ่าเป็นแคนดิเดต
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเท่ากับเปิดโอกาสให้นายกแล้วว่าถ้านายกจะพูดไปอยู่คนอื่นไม่เสียมารยาทแล้ว
อา เพราะว่าในพรรคนั้นเขาพูดกันแล้ว
ก็ในพรรคเขาพูดแล้วว่าเขาไม่อยู่
ครับ
ดังนั้นวันที่ยี่สิบสามจึงพูดว่า ไปแล้ว
อ๋อ
ไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติ
ครับ
ในตอนนั้นรวมไทยสร้างชาติเองก็ไม่พูดเพราะในเมื่อนายกไม่พูดและรวมไทยสร้างชาติจะไปพูดเนี่ย
จะพูดได้ไง
มันก็ออฟไซด์นะ
ครับ
มันก็เลยลังเลลังเลก็มีสสบางคนกำลังพิจารณาอยู่ว่าจะไปภูมิใจไทยหรือจะไปรวมไทยสร้างชาติเพราะลุงตู่ยังไม่ประกาศนี่แหละเขาไปแล้วนะครับแต่พอลุงตู่ประกาศแค่นั้นหวาดผวาค่ะ
อืม หวาดผวาเลยนะ
หวาดผวามาก
เพราะว่า
เพราะพอลุงตู่พูดปั๊บรวมไทยสร้างชาติเขาก็พูดได้แล้วสิ
เออ
อ่า
นี่
คราวนี้นะคุณเอกนัฏซึ่งเป็นเลขาธิการของพรรคก็ออกมาเลย เรามีสสครบ
ครับ
ในแต่ละจังหวัด ซึ่งประกาศออกมารับรองว่าเป็นสสดาวฤกษ์
อืม
อันที่สอง
ครับ
เราได้บ้านใหญ่มาหลายจังหวัดนะครับคำว่าบ้านใหญ่ก็หมายความว่า
อา ครับ
ไม่ได้มาคนเดียวมาเป็นหมู่คณะ อันที่สาม ถ้าคนหน้าใหม่จะเข้ามา เปิดตัวแล้วรับรองว่าร้องว้าว
อือ
นะคะอ่า คือเมื่อตอนปีหกสองเนี่ย
ครับ
เราเลือกคนที่ลงในนามพรรคพลังประชารัฐ ถ้าจะเปรียบเทียบก็เหมือนกับว่า
เพราะว่า
เลือกแบบตาบอด
อา
คือไม่ได้สนใจเลยว่าเป็นใคร
ไม่สนใจเลย ครับ
ขอให้ลงในพลังประชารัฐเท่านั้น
อืม
แต่รอบนี้คุณเอกนัฏบอกว่าไม่ถึงกับบอด เปิดตาข้างหนึ่ง
อา
เพราะจะนำเสนอโปรไฟล์ของคนเหล่านั้น
อ
ให้ปืระชาชนได้รู้จักนะนี่เปิดตานะ
ม ครับ ครับ
แต่อีกข้างทำไมต้องหลิ่วตาดูไหม
เออ ทำไมอะ?
เพราะมันจะมีสสในดวงใจที่อยากเลือกแต่ไม่ได้สังกัดรวมไทยสร้างชาติ
อ๋อก็ขอหน่อยเถอะ
อ่า
เออ
ก็ปิดตาด้านนี้ซะ
ปิดตาหน่อย เออแล้วก็เลือก
นะคะ เพราะจริงๆในปีหกสองเนี่ยมีกรณีนี้เกิดขึ้นที่พี่ให้คำแนะนำไปนะคะ
ครับ
พี่เจอคุณป้าสองคน ที่อตก
ครับ
ไปซื้อของ เขาก็เดินมาหาพี่เลย อาจารย์พี่จะทำยังไงดีอะไรเหรอพี่
อืมแบบอืม
คือสสที่พี่เคยเลือกในเขตของพี่เขาเป็นคนดีนะเขาทำงานดีด้วยแต่เขาไม่ได้สังกัดพรรคพลังประชารัฐ
อืม
พี่อยากให้ลุงตู่เป็นนายก
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เอาไงดีล่ะ
จะทำไง เออ
ก็เลยบอกแล้วพี่อยากให้ลุงตู่เป็นนายกมากไหมคะ ก็มากเลยนะถ้าอย่างนั้นพี่ก็ต้องลืมไปซะว่าพี่เคยเลือกใคร พี่ก็เลือกคนที่ลงใน นามของพรรคพลังประชารัฐเพื่อลุงตู่สิ
อืม อืม
ปรากฏว่าในพื้นที่นั้นนะครับสสคนเก่งคนดีที่เกาะติดพื้นที่แพ้เลยค่ะ
อ้อ คือยังไงก็มา
เพราะฉะนั้น ให้รู้จัก
ครับ
คนที่ลงเปิดตาข้างหนึ่ง
อืม
แต่เคยมีสสในดวงใจแต่ไม่ได้สังกัดรวมไทยสร้างชาติ
ครับ
ก็ต้องปิดตาข้างหนึ่ง
เออปิดตาข้างหนึ่ง
อ่าอันนี้มันก็เลยเกิดอาการหวาดผวา
ครับ
เพราะว่าจะมีคนเนี่ย ตัดสินใจแบบนี้ ถ้าให้ลุงตู่อยู่ต่อเนี่ยนะครับ จะต้องทำอย่างไร
อืม
ซึ่งคำตอบก็คือ
ครับ
อย่าเลือกสสเพียงเพื่อให้ได้สส แต่จงเลือกสส
เพื่อให้ได้
เพื่อให้ได้นายกรัฐมนตรีคนที่เราอยากได้
อืม
อ่านะเราก็คิด
อา เป็นตัวตัดสินใจ
ถ้าเลือกเพื่อไทยได้อุ๊งอิ๊งถ้าเลือกภูมิใจไทยได้คุณอนุทิน
ครับ อืม ครับ
ถ้าเลือกก้าวไกลได้คุณพิธาแต่ถ้าเลือกรวมใจสร้างชาติ
ครับ ได้ลุงตู่
ได้ลุงตู่
ครับ
ก็ลองเอาอย่างนี้
อืม
นั่งสุมหัวกัน
ครับ
แล้วถกกันดู ว่าอุ๊งอิ๊งเป็นยังไงอนุทินเป็นยังไงพิธาเป็นยังไง
อืม
ลุงป้อมเป็นยังไงลุงตู่เป็นยังไง
ครับ
ลองทำตารางเปรียบเทียบดูนะคะความซื่อสัตย์สุจริตภาวะผู้นำความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวการเป็นนายกของคนทั้งประเทศไม่เลือกที่รักมักที่ชังการมีผลงานเชิงประจักษ์ในในปัจจุบันแล้วก็ในในในขณะเดียวกันนโยบายในอนาคตคนที่เข้ามาร่วมด้วยเป็นคนดีหรือเปล่า
เออ อืม อืม
นะตู่เป็นยังไงตุ๋ยเป็นยังไงไตรลงเป็นยังไงสามตอนเนี่ยนะครับคือลองเอาเหล่านี้มาพิจารณาดู และในที่สุดเมื่อพิจารณาดูแล้วถ้าสมมุติว่าการพิจารณาของพวกคุณในกลุ่มที่คุยกันบอกว่าเอออุ๊งอิ๊งนำเลือกไปเลยเพื่อไทย
ครับ อืม
นะหรือถ้าพิจารณาแล้วโอ้อนุทินดีกว่าใครเพื่อนเลือกไปเลยภูมิใจไทย
ครับเลือกไปเลยอืม
แต่ถ้าดูแล้วในหลายๆประเด็นที่พิจารณาเอ๊ะลุงตู่ดีกว่า
อืม
ถ้างั้นก็ต้องเลือกรวมไทยสร้างชาติไปเลยดีไหม
เออ
อย่างนี้เป็นต้นนะคะนี่คือถ้าเราเลือกตั้งรอบนี้อย่าคิดแต่ว่าเราอยากให้ใครเป็นสสแต่ต้องเลือกว่าเราอยากให้ใครเนี่ยเป็นนายกนะถ้าเราเลือกแบบนี้
ครับ ต้องดูไปถึงนายก ครับ
เราก็จะได้ว่าเราต้องการให้ใครเป็นนายก
อืม
เพราะฉะนั้นให้กระแสถ้าคุณต้องการลุงตู่เป็นนายกนะ ให้กระแสว่าลุงตู่ต้องอยู่ต่อเนี่ยนะคะให้มันแรงๆเท่ากับกระแสเมื่อตอนสมัยหกสองรักความสงบจบที่ลุงตู่จำได้ไหมอ่า
อา นี่
กระแสนั้นแรงพอจนกระทั่งลุงตู่เนี่ยได้เป็นนายก
ได้เป็นนายก
รอบนี้ลุงตู่จะอยู่อีกสองปี
ครับ
เราก็ต้องพูดถ้าเราอยากให้ลุงตู่อยู่เราก็ต้องบอกว่าโอเคนะถ้าหากว่าต้องการอยากให้ลุงตู่อยู่ต่อ
ครับ
ลุงตู่อยู่กับใครล่ะ
อืม
อยู่กับรวมไทยสร้างชาติ
อา ก็ต้อง
ก็ต้องเป็นตรงนั้นเพราะฉะนั้นพี่บอกได้เลยนะว่าละครเรื่องนี้ถ้าพี่สร้าง
ครับ
มันจะต้องมีฉาก
เออ
ที่คนนั่งสุมหัวกัน แล้วก็ปรึกษาหารือกันนำเอาคนที่เป็นแคนดิเดตนายกของแต่ละพรรค
อืม มาพิจารณาเออ
มาเปรียบเทียบกัน อ่าพอพิจารณาเสร็จแล้ว
ครับ
ก็ต้องสรุปกันว่าเฮ้ยไม่ว่าคุณจะเลือกใครเป็นนายกก็แล้วแต่ เวลาเลือกสสอย่าคิดแค่ใครเป็นสส
อืม
ให้คิดว่าถ้าเลือกคนนี้ใครจะได้เป็นนายก
อ๋อ
ต้องคิดแบบนั้น
พี่ครับ แต่ว่าบางทีในบทละครเนี่ยมันมีเนื้อแล้วมันก็มีน้ำไง แต่น้ำบางเรื่องเนี่ยมันก็ช่วยทำให้แบบคนดูเนี่ยสนุกนะ
นะฮะ
อยากรู้จังเลยว่าไอ้โพลต่าง ๆ ที่มันชี้วัดขึ้นมาเนี่ย ทำไมพรรคบางพรรคเนี่ยเขาถึงได้ต้องผวา เขาถึงได้ต้องกลัว ทั้ง ๆ ที่โพลเนี่ยมันบ่งบอกไปถึงตัวเขาเนี่ย
แหมบางทีเราก็เห็นโพลสองโพลซึ่งมันสวนทางกันกับทิศกับทางแล้วเราจะเชื่ออันไหนอ่ะ
ครับ เออ
ฮะจะเชื่ออันไหน แต่ตอนนี้นะ
ครับ
ที่เราบอกว่า <coughs> คำประกาศหวาดผวานะ ลุงตู่ประกาศปั๊บ พอเขาทำโพลใหม่อุ้ยคะแนนลุงตู่ที่อยู่ห่างๆขึ้นมาเลยค่ะ
เขยิบ เออ
ขึ้นมาเลย
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
และอย่าลืมนะอันนี้เพิ่งประกาศแล้วขึ้นนะ
อืม อืม ยังมีเวลาอืม
มีเวลาอีกสี่เดือนนะ อีกสี่เดือนมันขยับขยับขยับขึ้นมาและถ้ามันเป็นไปตามคุณเอกนัฏพูดจริงๆเลยนะครับอันที่หนึ่งก็คือหมายความว่ามีสสน้ำดีครบทุกจังหวัด
ครับ อืม
มีกลุ่มสสบ้านใหญ่ในหลายจังหวัด และคนใหม่ที่จะเข้ามา
ครับ
เป็นคนที่มีความเก่งมีความดีมีโปรไฟล์ที่นำเสนอแล้วจะร้องว้าว
ว้าว
นะครับ
<chuckles>
เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นกระแสแบบนี้
ครับ
พี่ว่ารวมไทยสร้างชาติเขาจะต้องเน้นเลยว่า
อืม
ถ้าอยากจะให้ลุงตู่อยู่ต่อเพื่อสารงานต่อประเทศชาติได้พัฒนาต่อ ก็ต้องเลือกเขา
ก็ต้องเลือกลุงตู่
เพราะตอนนี้เนี่ยกระแสสามต่อมาอยู่ใน Facebook แล้วนะเขามีต่อสามต่อเนี่ยนะต่อตู่ต่อตุ๋ยต่อไตรรงค์ใช่ไหม
ครับ ครับ เออ
พี่พูดเรื่องนี้เข้าไปใน Facebook พี่แล้วก็ใน
ครับ
LINE พี่ใช้คำว่า ความรู้คู่คุณธรรม ปรากฏมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งซึ่งพี่เคารพนับถือท่านบอกว่าอีท เปลี่ยนได้ไหมจากความรู้คู่คุณธรรม
เป็น
ให้เป็นคุณธรรมนำความรู้
อืม ให้มีคุณธรรมก่อนเนาะ
มันก็ยังอยู่แต่ท่านบอกว่าอะไรก็ตาม
เออ ครับ
ถ้าจะให้มันดีเนี่ยมันต้องเอาคุณธรรมนำ
อืม
คือก็คือทั้งความรู้และคุณธรรมยังอยู่นะคะ
ยังอยู่ครับ
เพียงแต่ว่าพี่ใช้ว่าความรู้คู่คุณธรรมท่านขอให้ร้องขอร้องให้ใช้คำว่าคุณธรรมนำความรู้นะคะ
อืม
งั้นตอนนั้นเนี่ยพี่ก็เลยคุยกันว่าเอ๊ะถ้าเอางี้ดีไหม ให้เลือก รวมไทยสร้างชาติ
ครับ
เพื่ออะไร เพื่อได้สามต่อ
อืม ให้ได้ สาม ตอนะ
คือต่อต่อตู่ต่อตุ๋ยต่อไตรรงค์
ตอตู่ตอ <chuckles>
ซึ่งเป็นคนเก่งและคนดีในการที่จะมาบริหารประเทศชาติด้วยคุณธรรมนำความรู้ซึ่งพี่ไม่รู้นะว่ากระแสเนี่ยจะแรงแค่ไหนอย่างไรแต่ถ้ากระแสนี้แรงเนี่ยไอ้ละครเรื่องนี้ที่เราตั้งชื่อว่าคำประกาศหวาดผวาเนี่ยมันจะเป็นจริง
ครับ อืม เป็นจริง
นะครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่เชื่อว่าทางด้านรวมไทยสร้างชาติเขาพูดแบบมั่นใจมากเลยนะ เขาไม่ได้ ลงเลือกตั้ง เพื่อเพียงแต่จะไปร่วมรัฐบาลกับใคร เขาลงเลือกตั้ง หวังว่าจะได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเพื่อนำเอาความรู้ความสามารถอุดมการณ์ที่เขาตั้งใจเนี่ย มาบริหารประเทศชาติให้ก้าวหน้าและพัฒนาเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนไม่ใช่ประโยชน์ส่วนตน
พัฒนาประเทศ ครับ อา แหม พอมาฟังละครนะครับที่อาจารย์เสรีพูดขึ้นมานะฮะ ก็ทำให้รู้เลยนะครับว่าความจริงในเรื่องของการเมืองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแค่เรื่องแฟชั่นนะครับว่าชอบใครรักใครครับ แต่ให้ดูครับว่าคนที่เราจะเลือกเข้ามาเนี่ยเขาทำอะไรให้กับประเทศชาติบ้านเมืองของเรานะครับ แค่นี้เองครับประเทศชาติบ้านเมืองเรานะครับ ก็จะมีความสุขในเรื่องของการเมืองนี้ด้วยนะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับ ผมและอาจารย์เสรีต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ